พี่คะ
เอ่อคุณเจพีวันคุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ผมกำลังดีไซน์เชือกรองเท้า Off-White ที่ราคาตอนนี้ทะลุแสนแล้วฮะ
โอ้โหให้
นีโน่โดนผมหลอกมาสองหมื่นครับ
โอ้โห นี่พูดออกกล้องเลยอะ
โอ้โห